เมื่อเป็นผู้ให้ผู้รับเขาก็รักเราสิ ส่วนท่านที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลอยู่ที่นั่นเราก็ดอกไม้ธูปเทียนหน่อยนะคือไปหาผู้ใหญ่ต้องเข้าใจนะครับ ก็ไปคารวะท่านหน่อยนะขอความคุ้มครองก็เขาเป็นผู้ใหญ่เราก็เป็นผู้น้อยเราก็ไปคารวะมันก็ถูกโดยมารยาทจริงไหมครับ แค่นั้นบ้านไหนก็สบายมากครับต่อให้เฮี้ยนสุดเฮี้ยน เมื่อเจอคนที่ดีเจอคนที่ให้บุญร้ายมันก็กลายเป็นดีหมดนะครับจะมาก๊อกมาแก๊กมาเดิน ก็ไม่กลัวสักอย่างจะมีฤทธิ์แค่ไหนเชียวกว่าจะปรากฏร่างให้เห็นนี่ต้องรวบรวมกำลังจิตอย่างแรงนะครับพอปรากฏแล้ว อย่าตกใจสิครับ อย่าตกใจครับเขาทำได้แวบๆนะถ้าบอกเอาอีกเอาอีกเขาทำไม่ไหวอะครับเพราะว่ากำลังจิตมันก็เหนื่อยอะครับถ้าเอาอีกแล้วก็เขาไม่สนุกด้วยแล้วโอ้มึงไม่กลัวกูนี่หว่าขาดทุนเว้ยนะ ก็มีที่โพพยาที่สุพรรณนะฮะอันนี้พรรคพวกผมก็ไปได้ยินมาแต่นี่มันเรื่องจริงนะครับที่ <coughs> มีบ้านเก่านะแล้วเฮี้ยนจนปลูกเสร็จเจ้าของบ้านอยู่ไม่ได้อะไม่มีอะไรหรอกนางไม้แกออกมาเดินนะแม่นางฟ้านะแกออกมาเดินไปเดินมาปิดหน้าต่างปิดประตูให้อะไรเงี้ยเจ้าของบ้านที่ปลูกเสร็จอยู่ไม่ได้ครับกลัวต้องประกาศขายบ้านนะครับทั้งที่ปลูกเสร็จแล้วก็มีคนที่ไม่กลัวซื้อนะครับเขามาทำงานแถวนั้นเขาไม่มีที่อยู่มาเห็นบ้านนี้ไม่เหมาะใจมากวันแรกเข้าไปเขาก็เจอเลยครับออกมาเดินให้ดูเขาก็ไม่สนเขารู้ว่ามีแต่เขาไม่กลัวเดินมาปิดโทรทัศน์เขาก็เดินไปเปิดเอาสิใครจะเหนื่อยกว่ากันโอ้ต้องใช้กำลังมากนะครับกว่าจะปิดโทรทัศน์หรือปิดไฟได้หรือจะเดินผ่านเนี่ยเขารวบรวมกำลังอย่างมากเพื่อให้ปรากฏเป็นร่างไงครับนะ แกเดินผ่านเขาก็ไม่สนแกปิดไฟเขาก็ไปเปิดทำไมทำมาเลยกลายเป็นพวกกันไปเลยเจอคนอย่างนี้เข้าผีก็ยอมเหมือนกันนะครับ